เดินมานำติ
เออมื้อนี้นางข้าวหอมมาเฮือน เกลือไก่ มาเกลือเป็ดเกลือไก่ได้มื้อนี้ ไปไปเกลือทั้งหลังเนี่ยไป ไป เออค่อยๆย่างเด้อ เออบ้านไหนมันอยู่นี่แหละ นี่บ้านเขานี่ เออ กุ๊ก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  เออบ้านเขา เออนี่ อันนี้มันมาแล้ว นี่เด้บ้านให้จูนี่เนตินี่บ้านให้ตัวนี้เนติจูนี่เนติ นี่เด้บ้านบ้านอยู่นี่แหละ บ้านนี้บ้านตัวนี้ นี่แหละนี่เด้บ้านบ้านตรงนี้ เออนี่ ไก่เฮาหลายบ่ <laughs>
เอามาให้หยังสิ
เอามาถือนี่เด้
เอา
มาพอถือนี่ให้มาพอถือให้มามันจังบ่เหีย เออ กะวานเออ อันนี้เด้นี่วานให้มันแน่นี่ เออหั่นเด้ ไก่ดาดเนาะ ไก่ดาดสดๆเดี๋ยวนี้บ่มีป่นแล้วนี่
อาหารคนนั้นบ่
กำลัง อันนี้เนาะแม่ลูกอ่อน สี่แม่ เออไปไปบ้านให้มันตั้ง นั่นพุ่นน้ำแน่ไป ไปบ้านให้มันอยู่ตั้งหน้าพุ่นน้ำไปไปย่างไป ค่อยๆย่างเด้อ เอาบ้านให้มันอยู่นี่น้ำ มีได้ใหญ่ได้หน่อยเนาะ ผู้ใดสนใจ ทักแชทหาเด้อ ตัวนั้นพวก ปงห้างบ้านนี่เนาะ ตัวนั้น แม่นั่น สี่แม่เนาะเลี้ยงลูก บ่ได้อนุบาลปล่อยให้แม่เลี้ยงยามฝน มาพี่มา จะนั้นมันสิตอดทงเขาในมือ มาพอถือให้มา อืมเอา ตัวนี้ไก่เอื้อย ฝากเนาะ ไก่เอื้อยอยู่รักหาเพิ่นฝากนำ ไปไป ไปย่างไปทางหน้ามา พอละพอละไปวานทางหน้าไป เพิ่นฝากนำ สามโต ไปย่างไปทางหน้าไป ไก่เฮาหลายบ่ ไปย่างไป มีบ่ล่ะคันบ่มีบ่หวานเด้
มันก็มาเอง
เอออาจารย์เอาเขาไปเมียนเอาเอาไปไว้บัดนี้เขา เอาเขาไปไว้ติล่ะ เอาเขาไปไว้ในเรือนไหมเขาน่ะ บัดตอนแลงลูกจังเกลืออีก
กลายเบิดเลยบ่
ตอนแลงลูกจังเกลือให้เบิดเด้อ นี่เนาะ ตัวนี้ เริ่มใหญ่ขึ้นแน่เลยเนาะ นี่กำลัง ไข่เนาะกำลังสอกหั่ง กำลังสอกหั่งอยู่ประมาณสามตัว ไก่แม่สาว มะพร้าวเป็นตาได้กินอยู่บ่นะ มะอื้อถ่วมมัน นี่เนาะดุดนี่ ขายออกไปนำ หาตัว เขารัก เขารักแปดตัว รุ่นนี้ยังเหลืออยู่ หกโตเนาะรุ่นนี้หกโต ปกติสิถืออยู่สามสิบปลายโต มันจิกกันตายแน่ตอนอนุบาลมัน อากาศมันอันนั้นแน่บ่ถ่ายเทมันก็เลย ตายไปนับหลายเติบเพราะว่าบ่มีเวลาว่าง นี่ลูกตัวนี้นี่ ลูกตัวนี้ยังเหลือเจ็ดตัว ลูกตัวนี้ก็ยังเหลือเจ็ดตัว ตัวนั้นเหลือสามเพราะว่ามัน ไข่ถือกน้ำบ่สีบ่สีแล้วตัวหนึ่งบ่สมบูรณ์มันก็เลย บ่แข็งแรงมันก็เลยตาย อีกตัวหนึ่งได้หกตัวเนาะ เลี้ยงลูกหกตัว สี่แม่ สี่แม่เจ็ดสิบสี่สิบสี่กับหก สาวสาวสามตัว พอได้เลี้ยงไปเนาะ เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย พอได้แก้ไข ยามพี่น้องมายาม หรือว่าพอได้ ขายไปน้ำ เวลา ขัดสนบ่มี เงินมีคำใส่เราก็พอได้ปล่อยไปนำ รุ่นนี้เขาถามอยู่เนาะ เขาถามราคาอยู่ เขาว่าอยากได้แสนหนึ่งเขาสิให้ตั้งแต่แปดสิบเขาบ่ให้เขาบ่เอา เพราะว่าของเขามันเป็นไก่ดาบ บ่แม่นสามสายพันธุ์ รุ่นนั้นเหลือ ตัวละสี่โตห้าโต พอดีแล้วสิได้ซุปอันนั้นเนาะ ต้มสมใส่หน่อไม้เนาะ นี่เจ็ด ลูกใหญ่เด้แม่นี่ ลูก ลูกมันใหญ่ดี ตัวนี้ลูกบ่อยากปานใดเพราะว่าตัวแม่มันน้อย แต่ว่าลูกมันแข็งแรงเลย นี่แม่ใหญ่เนาะ แม่ใหญ่นี่มีลูกสามตัว นี่พ่อพันธุ์เนาะ แม่เอามาให้ สี่ตัวเนาะ นี่คันใดตัวนี้เด้อนี่ เราก็สิเอาตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ แต่ว่าเอื้อยเราว่าฝากฝากให้เบิ่งให้ บัดมัน สมบูรณ์แล้วเราสิมาเอาตัวมาเปลี่ยนให้เนาะ เราก็เลย ว่าจังไดเราก็ตั้งเป้าว่าเราต้องได้นำเราอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเราสิมาเปลี่ยนให้เด้ นี่ตัวนี้ ป้อง ป้องบ้านนี้เนาะ หกตัว ไข่หกหน่วยบ่เบิด นี่หมูรุ่นเดียวกับตัวนี้เนาะหมูรุ่นเดียวกับตัวนี้ แต่แต่ตัวนี้กำลังหาหัง มันบ่ให้เชิง มันบ่ให้ไก่ปูเชิงมัน มันก็เลยบ่ทันได้จักเทื่อ เพราะมันอยู่แต่กับบักนี้นี่ บักนี้ก็สงสัยเป็นกระเทยบ่จักนี่ ยันแม่นไก่กระเทยเด้อนี่เชิงก็บ่เป็น กับอยู่นี่เนาะกำลังหาหัง ความหาหังอยู่นี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้กันเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อ เนาะ